Gamma.app ในบัญชีแบบฟรีๆ เราสามารถสร้างสไลด์หรืองานนำเสนอมากกว่า สิบ หน้าได้หรือไม่ และทำอย่างไรคลิปนี้จะพาไปเรียนรู้ และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ สร้างงานนำเสนอเอกสารและเว็บไซต์ gamma.app ใช้เวลาไม่นาน Amazing จริงๆ นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันหน่อยได้ไหมครับว่าได้สมัครสมาชิกเว็บไซต์ gamma.app แล้วหรือยัง แล้วถ้าเกิดสมัครแล้วเนี่ยได้ทดลองใช้ทดลองเล่นในส่วนไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปพิสูจน์และไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการสร้างงานนำเสนอให้มากกว่า สิบ สไลด์ ในแบบฟรีๆเนี่ยจะทำได้หรือไม่และทำอย่างไรนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย บอกเลยว่ารู้ไว้ได้ใช้ประโยชน์จริงอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งที่บอกไปในคลิปนี้นะครับ อยากจะชวนทุกท่านย้อนกลับไปดูสักนิดนึงว่าผลลัพธ์ หรือสิ่งที่ เอ ไอ ในเว็บไซต์ Gamma สร้าง Present ออกมาให้เรานั้น เนื้อหาหรือข้อมูลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงนะครับไปดูเมนูต่างๆตรงนี้นะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้จริงนะครับ อย่างแรกเลยอยากจะชวนไปดู ข้อมูลที่ได้ออกมานะครับ ลองอ่านคร่าวๆกันดูสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นสไลด์แรกเนี่ยก็เขียนว่าการใช้งาน เอ ไอ สำหรับการศึกษานะครับ เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของการศึกษาด้วยการสร้างโอกาสใหม่ๆ ในการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและทันเวลา ภาษาก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย เอ ไอ หลายๆเว็บไซต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเขียน ภาษาไทยเนี่ยได้ค่อนข้างสละสลวยแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์ Gamma ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เอ ไอ ในการเรียนการสอนนะครับ การสร้างเนื้อหาการออกแบบกิจกรรมการปรับเปลี่ยนได้ อันนี้เป็น เอ ไอ ในการจัดการชั้นเรียนนะครับ ติดตามความก้าวหน้า การจัดตารางเรียน การสื่อสารและการมีส่วนร่วมนะครับ จากที่มองดูตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทั้ง ตัวของข้อความแล้วก็รูปภาพที่ เอ ไอ generate ออกมานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับรูปภาพเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อืม นี่นะครับ อย่างที่เราได้เลือกไปนะครับว่าทำไมข้อความที่มันปรากฏในสไลด์เนี่ยถึงเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะเราเลือกแบบ สั้นนะครับ หรือเลือกแบบย่อนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ลองเลือกแบบ detail บ้างนะครับ ซึ่งค่าตั้งต้นเนี่ยเป็นแบบ medium ก็จะเห็นตามนี้นะครับ อ่าเราไม่ได้เลือกแบบย่อนะครับ เราเลือกแบบกลางๆ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราลองมาดูเมนูต่างๆที่ ได้มีการเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่า ในแต่ละอันนั้นใช้ทำอะไรได้บ้าง และเมื่อถ้าเกิดทดลองกดดูแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปทดลองด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูบนสไลด์ก่อนนะครับ ก็แต่ละสไลด์เนี่ยจะมีเมนูอยู่ด้านมุมบนซ้ายนะครับ ที่เขียนตรงนี้ เริ่มต้นตั้งแต่จุดสามจุดนะครับ พอเรากดแล้วก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมา มี Duplicate ก็คือการทำซ้ำสไลด์นะครับ การ Copy Card Link นะครับ ก็คือการ Copy ยู อาร์ แอล ที่อยู่ในสไลด์นี้นะครับ การ Export ก็คือการนำออกนะครับ ก็จะมีนำออกเป็นแบบ พี เอ็น จี นะครับ แต่ละสไลด์ตรงนี้ก็จะเซฟเป็นภาพได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นการลบ ในต่อไปเป็น card style นะครับ ก็คือรูปแบบซึ่งเราสามารถกดได้ เห็นไหมครับ พอกดแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะแบบนี้นะ นี่เลย น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สามารถสลับได้ด้วยนะ เนี่ยนะครับ สามารถสลับ สามารถเลือกได้นะครับ โอ้ ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ สามารถกดให้การ์ดเต็มจอในลักษณะแบบนี้ได้ ปรับเป็น wide screen ได้อีกนะครับ แล้วก็เลือกฉากหลังได้นะครับ ในส่วนของ เอ ไอ นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มีการปรับปรุงการเขียนข้อมูลในหน้านี้ใหม่ มีการกำหนดในเรื่องของการสะกดคำ มีการแปลภาษา มีการทำให้ยาวขึ้น มีการทำให้สั้นลง มีการทำให้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูนะครับ ในทุกๆอัน ในทุกๆการกระทำจะเสีย ครั้งละ ห้า เครดิตนะครับ ตรงนี้ครับ เสียครั้งละ ห้า เครดิต เห็นไหมครับ อ่า โอเค ด้านล่างก็จะมีในส่วนของ Layout เพิ่มเติมนะครับ ผมจะลองทำให้ดูสักอันนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองทำในหน้า สุดท้ายให้ดูนะครับ ตรงนี้นะ ผมจะลองกดเลือก Edit with เอ ไอ นะครับ แล้วจะลองนะครับทำให้ ข้อความที่อยู่ในหน้านี้ยาวกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า บรรทัดด้วยกัน แต่ผมจะลองทำเพิ่มนะครับ โดยการกดไปที่ make longer นะครับ ตรงนี้ โอเค กดเลยหนึ่งครั้งนะครับ เอ ไอ ก็จะทำการประมวลผลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้นะว่าข้อความที่เปลี่ยนแปลงไปในหน้านี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยก็จะยาวขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าดูเหมือนหน้าของสไลด์เนี่ยมีการยาวขึ้นนะครับในหน้านี้ สังเกตดูนะครับว่าหน้าไหนที่มีภาพเนี่ย หน้านั้นจะยาวกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ อ๋อ มันมีการปรับหมดเลยนี่นะครับ มันทำการปรับหมดเลยนะครับเนี่ย โอเค ถ้าเกิดเราปรับ ถ้ามีข้อความเพิ่มในหน้าสไลด์นี้มันก็จะทำการยาวขึ้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ทีนี้มาดูอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆก็คือปุ่ม Presentation ตรงนี้นะครับ ลองกดดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับก็จะเข้าสู่โหมดของการนำเสนอแบบนี้ ถ้าเกิดทุกท่านมี Remote Presentation เนี่ยก็สามารถที่จะใส่กับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้เป็นการควบคุมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกำหนดควบคุมด้วยแป้นพิมพ์นะครับ สังเกตดูด้านล่างก็จะมีแท็บบอกด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่สไลด์ไหนนะครับ นี่เลย อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ โดดเด่นเท่ากับตัวของ PowerPoint หรืออย่างเช่น Canva เนี่ย แต่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วการใส่เอฟเฟกต์เยอะๆก็ไม่ใช่จะดีด้วยนะครับผมต้องใส่อย่างพอดีมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็อาจจะไม่ดีนะครับ ความพอเหมาะพอดีหรือความเหมาะสมนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของเมนูบนสไลด์แล้วก็ปุ่ม Presentation เดี๋ยวเราลองมาดูเมนูด้านขวามือนะครับ ตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ในส่วนด้านขวามือนะครับก็จะมีเมนู เอ ไอ นะครับ แล้วก็มีเมนู Card Template ซึ่งเราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นเราต้องการ two column เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดลากแล้วมาแทรกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ทำการพิมพ์เนื้อหาลงไป หรือจะให้ เอ ไอ ช่วยสร้างเนื้อหาก็ได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าไม่ยากเลยนะครับ มีการเลือกสไตล์ มีการเลือกรูปแบบ มีการลบออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Basic Box อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Text มีตาราง มี list ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ การอัปโหลดรูปภาพที่มีอยู่ในเครื่อง การ search ภาพจากเว็บ การเลือกอาใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพนะครับ เลือกภาพจากเว็บไซต์ Unsplash นะครับ หรือจะใช้เว็บไซต์ใช้ภาพ Animation หรือภาพ .gif จากเว็บไซต์ Giphy นะครับ รวมถึงไอคอนต่างๆ คิว อาร์ Code ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันด้านล่างก็จะเป็น Video and Media นะครับ อันนี้ก็จะแทรกลงไปบนเว็บนะครับ ฝัง Embed App แล้วก็ Web Page ด้านตรงนี้ก็จะเป็นชาร์ตกับไดอะแกรมนะครับ โอ้ มี Venn diagram ด้วยนะ ก็สามารถที่จะลากเข้ามาได้ตรงนี้นะครับ พอเรากดแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการจะพิมพ์อะไร ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับเนี่ยนะครับ เขียนอย่างนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ บอกเลย มีการแทรกสิ่งต่างๆ เข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะกดย้อนกลับไปได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ เหมือนว่าจะต้องมีการลบออก อ่า ลบออกไปแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้นะครับ ลบออก แล้วด้านล่างก็จะเป็น Form and Button อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มนะครับ อันนี้น่าจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวคงได้ทำในคลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแทรก Google Form อะไรต่างๆ ตรงนี้ ค่อนข้างครบถ้วนและน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปแล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยได้ลองสมัครสมาชิก ลองเข้ามาเล่น ลองเข้ามาสร้างความคุ้นเคยนะครับ ต่อไปเราไปลองเรียนรู้กันดีกว่าครับว่า ถ้าเกิดเราสร้างเนื้อหาแบบที่มีรายละเอียดเยอะๆ แล้วต้องการสร้างสไลด์มากกว่า สิบ สไลด์นั้นทำอย่างไร ทำแบบนี้เลยครับ